พี่เล็กกำลังโดนชะโดอุ้ยชะโดใหญ่ชะโดใหญ่ ชะโดใหญ่มองเห็นใกล้ๆเห็นไหมคะนี่อุ้ยเป็นไงโอ้พี่จุกพี่จุก ใจตอนนี้ใช้ป๊อปนะคะป๊อปทำมือ ที่เล่นในบ่อกระพงบ่อยๆนะคะ ภาพอาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะ อุ้ยลุ้นกันลุ้นกันอุ้ย เรามาลุ้นกันได้ไหมโอ้ได้แล้วได้แล้วเห็นไกลๆได้แล้ว เห็นป๊อปสีส้มๆไหมคะนั่นน่ะพี่จุกกำลัง ช่วยกันงัดขึ้นมาโอ้โหใช่ย่อยใช่ย่อยอุ้ย ใช่ย่อยใช่ย่อย ได้แล้วเกิดแล้ว โอเค เออ
จบละจบละ
เออ
เกมนี้จบละ
เรามี ผู้ติดตามวันนี้มีผู้ติดตาม
จบแล้วครับจบแล้ว <laughs> กลับบ้านกลับบ้าน
<laughs> อุตส่าห์มารอลุ้น <laughs> เขาเกิด
เกี่ยวเขา
เออเทวันเทวันแท็กเทวันด้วย ได้ยินแวบๆอาทิตย์ด้วย มั้ง3 วันโอ้3 วัน3 วัน โอเค
จุก <laughs>
ยอมอยู่นะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไม่อ้าปาก
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไม่อ้าปาก
ยังไม่หมด
ไหนอะ
ยังไม่หมด
อ้าปากสิเฮ้ย
หมดแรง
ช้อนคางอะ ยอด มาแล้ว
เล็กเอา
มาแล้วโอ้ย
ไม่เล็กกว่าวันนั้นอีก
เออ
มาแล้ว
ลบดิลบ
มึงใช่ไหมเล่นกูอ่ะ
เอา BO ครับ ใจเต้นลูกพี่ลูกพี่ใจเต้นลูกพี่ใจเต้น ลูกพี่ใจเต้น
พ่อ
อาทิตย์ครับ โกอ้วนครับ ที่สำคัญที่สุดตะวัน เอามาแล้วนะครับตัวเนี้ย
แล้วก็น้าแปะ
ครับผม ฝากด้วยนะครับเหนื่อย ครับ3 วันครับตัวนี้3 วัน ขอบคุณครับ
มาตั้งแต่